นะในความหมายของ นาโนวอเตอร์ ตัวนี้นะครับ นาโนวอเตอร์ ความนี้ในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์หมายถึงน้ำซึ่งมันมีโมเลกุลเล็ก คำว่าเล็กนี่ก็คือเล็กถึงระดับเซลล์ในร่างกายของเรา ในร่างกายของเราจริงๆแล้วประกอบด้วยเซลล์เป็นหน่วยชีวิตที่เล็กที่สุด นะครับและเซลล์หลายๆเซลล์รวมมันเข้าเป็นเนื้อเยื่อของร่างกาย จากเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อรวมมันเข้าก็จะเป็นอวัยวะของร่างกายเรา อวัยวะหลายๆอวัยวะรวมตัวเข้าก็จะกลายเป็นระบบต่างๆในร่างกายเรา ร่างกายเรามีทั้งหมดสิบระบบก็ประกอบเป็นร่างกายเราตั้งแต่หัวจรดเท้า เพราะฉะนั้นร่างกายเราจะแข็งแรงเราจะต้องแข็งแรงตั้งแต่เซลล์ในร่างกายของเรา ด้วยความชาญฉลาดของนักวิทยาศาสตร์ ชาวญี่ปุ่นกับนักวิทยาศาสตร์ไต้หวันเป็นผู้ที่คิดค้นจนได้น้ำ iWater มีคุณสมบัติเป็น นาโนวอเตอร์ ซึ่ง นาโนวอเตอร์ ตัวนี้จะมีโมเลกุลนาเล็กลงระดับเซลล์ เวลาเราดื่มแล้วเนี่ยคุณสมบัติของน้ำนี้จะดูดซึมไปที่เซลล์ แล้วก่อปฏิกิริยานะฮะเสริมสร้างให้เซลล์เราทำหน้าที่มันอย่างแข็งแรง ทั้งในแง่ของการเสริมสร้าง ในแง่ของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือส่วนที่ผิดปกติของร่างกาย และในแง่ของการฟื้นฟูให้ร่างกายเรามีกำลังวังชาที่แข็งแรงและสามารถกลับไปใช้ชีวิตใน สังคมได้ เพราะฉะนั้นคำว่า นาโนวอเตอร์ เราเข้าใจง่ายๆ ก็คือน้ำที่มีโมเลกุลเล็ก เล็กระดับเซลล์ในร่างกายของเราซึ่งมีประโยชน์ต่อเซลล์เนื้อเยื่อและอวัยวะของร่างกายเราโดยรวมนะครับ เราได้พูดถึงคุณสมบัติของน้ำ iWater นะครับว่ามีเป็นกลุ่มน้ำโมเลกุลเล็ก มีออกซิเจนเยอะและมีแร่ธาตุมากที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะครับ ในทางสากลเขาเรียกชื่อนะฮะเป็นทางการว่า Nano Mineral Water นะครับ น้ำโมเลกุลเล็กที่มีแร่ธาตุมากนั่นเอง